สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ ทีนี้เรามาดูกันเนาะว่า เดือนกันยายน 2565 นี้คุณจะเจออะไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายน 2565 นี้ต้องบอกว่าบางครั้งบางคราวเราอาจจะได้งานที่เราไม่ค่อยอยากทำมันหมดกำลังใจในการทำงานมีเรื่องนู่นนี่นั่นมาพูดให้เรา ไม่สบายใจใจเย็นๆนะคะยังไงคุณก็ยังต้องทำงานนี้อยู่เพราะฉะนั้น ค่อยๆทำค่ะนะค่อยๆใจเย็นๆอย่าคิดเยอะอย่าซีเรียสตั้งใจทำงานพยายามหาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอย่าทำให้ตัวเองหมดกำลังใจค่ะ ส่วนเรื่องการเงินของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ใช้จ่ายในเรื่องสุขภาพของตัวเรา นะในเรื่อง หรืออีกทีนึงก็คืออาจจะมีการใช้จ่าย เขาเรียกว่าถูกปรับ เพราะไปหมิ่นประมาทโทษฐานหมิ่นประมาทเพราะฉะนั้นพูดจาอะไรในช่วงนี้คิดดีๆค่ะอะไรอดกลั้นได้อดกลั้นไว้ก่อนนะคะอย่าใจร้อนอย่าหลุดคำพูดออกไปอย่าพูดแบบไม่คิดนะอย่าปากเร็วปากไวค่ะต่อไปความรักของชาวราศีสิงห์นะคะในเดือนนี้ระมัดระวังนิดนึงเวลาจะพูดจะจาอะไรกัน มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าพูด เขาเรียกว่าอย่าคิดไปฝ่ายเดียวมีอะไร พูดออกมานะแต่เวลาพูดเนี่ยต้องพูดกันดีๆนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการพูดนะเพราะว่าเจอสัจจะทริโทสัจจะทริโทนี่หมายถึงว่าการอดกลั้นเราอย่าบางครั้งถ้าเราคิดว่าเราสงสัยอะไรให้พูดให้ถามอย่าคิดเองเออเองเดี๋ยวความรักของเรามันจะมีปัญหาไม่ราบรื่นนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพของคุณในช่วงเดือนนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงระวังโรคที่มองไม่เห็นหรือโรคจากกรรมเก่าหรือโรคที่ เป็นแบบปุบปับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะคะฝีดาษลิงหรือว่าโควิดให้ระมัดระวังนิดนึงไปไหนให้ รักษาสุขภาพนะคะระวังตัวใส่แมสป้องกันตัวเองให้ดีค่ะ โชคลาภของคุณนะคะในช่วงนี้ถือว่า มันยังนิ่งๆอยู่มันยังไม่มีโชคไม่มีลาภมากมายแต่ถ้าคุณอยากมีโชคมีลาภลองไปถือศีลดูนะคะในช่วงที่คุณสามารถไปได้อย่างน้อย5วันถ้าเป็นไปได้หรือ นั่งสมาธิวันละ5นาทีก็ได้ค่ะเพื่อที่จะได้ส่งบุญให้กับเทพเทวดาประจำตัวของเราให้ท่านมีพลังและบันดาลโชคให้กับเราก็ได้นะคะส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ อาจจะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือคนรอบตัวเขามีการอาจจะมีคนมาขอยืมเงินเพราะว่าต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าต้องไปรักษาตัวค่ะนะก็ระมัดระวังนิดนึงถ้าให้ได้ก็ให้แต่ถ้าให้ไปแล้วคิดว่าเขาจะไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องให้เขายืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรระวังก็คือการถูกยืมเงินจากคนรอบข้างค่ะสิ่งที่คุณควรจะทำภายในเดือนนี้ก็คือสวดอิติปิโสเท่าอายุบวก1ค่ะสิ่งร้ายๆก็จะกลายเป็นดีสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ